ครุ่นคิดโดยยังเติร์ด ยิ่งกว่าคนอาสาฉายาจอมพลัง คือพังทั้งประเทศ ทุกครั้งที่ประเทศเผชิญวิกฤต เรามักเห็นการระดมทุนและนักบุญหน้าเดิมๆโผล่มาแทนที่ระบบราชการ ทั้งที่ทุกหน่วยงานมีงบประมาณเครื่องมือและเจ้าหน้าที่พร้อม แต่กลับไร้ประสิทธิภาพจนประชาชนต้องพึ่งการบริจาคแทนระบบรัฐที่ควรทำหน้าที่ หากข้าราชการทุกคนตั้งใจทำงานจริง เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่เอาใจผู้มีอำนาจ ปัญหาหลายอย่างคงแก้ได้ไม่ยาก เพราะเรามีกลไกรัฐแทบทุกระดับ ทั้งทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง อสมท้องถิ่น และอีกนับล้านคน แต่เมื่อเกิดปัญหากลับอ้างว่าไม่มีงบ ไม่มีคน แล้วโยนภาระให้คนอาสาเปิดรับบริจาค เงินจำนวนมากไหลเข้าโดยขาดการตรวจสอบว่าถูกใช้และโปร่งใสจริงหรือไม่ ยิ่งคนอาสาใกล้ชิดการเมือง ยิ่งต้องถูกตรวจสอบมากขึ้น ไม่ใช่ใช้พลังคอนเน็กชันและทรัพยากรหลวงมาแก้ปัญหาแทนหน่วยงานรัฐ เพราะนั่นยิ่งสะท้อนถึงความล้มเหลวของระบบการบริหารจัดการที่หัวไม่ส่ายหางจึงไม่กระดิก การทำความดีเป็นเรื่องที่ควรชื่นชมแต่ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่ใช่ทำความดีบนความคลุมเครือเพื่อหาซีนหรือฟอกภาพลักษณ์ของตัวเอง คนไทยเป็นคนใจบุญแต่ควรมีต่อมเอ๊ะ ทุกครั้งที่มีการขอรับบริจาคเงินมหาศาลโดยไม่รู้ชัดว่าถูกนำไปใช้อย่างไร ท้ายที่สุดปัญหาไม่ได้อยู่ที่ประชาชนไม่ช่วยกัน แต่อยู่ที่ระบบรัฐและผู้มีอำนาจบางคนอาจปล่อยปละหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันกับขบวนการทำร้ายคนไทยเอง ถ้าไม่เร่งจัดการอย่างจริงจัง ประเทศนี้อาจไม่ได้พังเพราะภัยธรรมชาติ แต่เป็นเพราะโจรในคราบผู้มีอำนาจที่ประชาชนต้องพึ่งพา แต่กลับทำร้ายประชาชนซะเอง